พ่อแม่สอนบ่ฮับโหนเว้าคู่พ่อปานเสืออยากได้เมียผัดมาวนพ่อแม่ไปหาให้ อันนี้นั้นบ่ได้สุยเสียดไผ เพราะว่าเคยเห็นแล้ววงทางไกลจั่งได้ว่า พ่อแม่ใส่ไปไฮ่ผัดจ่มว่าปวดขา พ่อแม่ใส่ไปนาผัดจ่มว่าเจ็บท้อง บัดได้เข้าห้องนอนแล้วกะส่ำตาย พ่อแม่ฮ้ายผัดจ่มว่าเพิ่นสั่งโตไปทำงานอยู่เมืองกรุง โลดจ่ายเงินปานอาเซียน บาดว่าอยากได้เมียผัดทำท่าเป็นไข้ จักผู้ใดไผสิเอา บ่อยากเว้าพื้นหมู่ แนวบ่มัน